กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องจดทะเบียนสมรสนั่นเองพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่มีเพจข่าวหลายเพจเลยทีเดียวพี่น้อง ในส่วนของอย่างเช่นเพจทางเลดี้พรทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวเช่นกันพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า 27 นี้เตรียมงานฉลองทะเบียนสมรสว่าซั่นว่า ไวและรวดเร็วทันใจยิ่งนัก กูยอมแล้วค่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็มีเพจบักเปียกซีเฮดเช่นกัน เพิ่นก็โพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่า 9 ขอแต่งงาน 20 ผูกแขน 27 ฉลองทะเบียน ยินดีด้วยนะเตง ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในส่วนของเพจนะพี่น้องเนาะ หรือในส่วนของทาง FC ชาวเน็ตหลายคนหลายท่าน ก็เข้ามาพูดถึงคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้อง บอกว่าจดทะเบียนแล้วหรือว่าซั่นว่า คือเร็วคักแท้ว่าซั่นว่า รอบนี้สมบัติคงเหลือน้อยแล้วว่าซั่นว่า บางมุมมองก็น่าสงสารนางนะว่าซั่นว่า กรรมใครกรรมมันว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC ก็เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าผู้เขาฉลาดคงรู้นิสัยผู้หญิง อีกอย่างนางรวย กลัวหลุดมือว่าซั่นว่า ต้องฟ้าวจดทะเบียนนั่นล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่า นางมีแผนหรือเปล่าว่าซั่นว่า กะว่าสิให้ผัวใหม่ออกรบวันที่ 30 ก็เลยฟ้าวจดหรือเปล่าว่าซั่นว่า ถ้าผัวใหม่ไปเหยียบพื้นที่บ้านนาง ก็ถือว่านางเป็นคนอนุญาต เพราะว่าเป็นผัวนางว่าซั่นว่า บ้านส้มเป็นบ้านนาง นางจะคิดแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยวางแผนจะจดทะเบียน 27 อาจจะมีการวางแผนกันแล้วว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าน่าสิแม่นนะว่าซั่น เขาคงรีบเอาคำว่าสาที่ถูกต้องตามกฎหมายมาใช้งานในวันที่ 30 หรือเปล่าว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็พูดถึงแล้วก็ลือถึงเรื่องดังกล่าวว่า ที่รีบจดทะเบียนนั้น เพราะว่ามีการวางแผนเรื่องที่จะไปวันที่ 30 แน่นอนว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าที่รีบแต่งรีบจด เพื่อผู้ชายจะได้ยื่นเป็นพ่อบุญธรรม เปลี่ยนนามสกุล แต่ค่าเลี้ยงดูพ่อก็จ่ายเหมือนเดิมว่าซั่นว่า แต่พ่อจดทะเบียนรับรองบุตรก็ต้องถามพ่อเขาก่อนนะว่า ยินยอมไหมว่าซั่นว่าพี่น้อง FC เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า แค่เปิดมาก็ดูเกมออกแล้ว ร้ายมากว่าซั่นว่า ความผิดทุกอย่างยกให้พ่อ พ่อทิ้งหนูนะลูก ยัดเยียดความผิดให้พ่อว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทาง FC บอสบิ๊กเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเซฟผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นว่า แต่บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถึงกับเข้ามาเตือนถึงแพรวพราวว่า คิดให้ดีๆ เด้อ ว่าซั่นว่า จดทะเบียนแล้ว ผู้ชายดูเขารอบคอบเด้อ ว่าซั่นว่า บอกว่าในส่วนของครอบครัวผู้ชายเขาบ่ได้โง่เด้ ว่าซั่นว่า เขามาเป็นทีม ว่าซั่นว่า เขาน่าสิหัวหมอเติบอยู่เด้ ว่าซั่นว่า คิดว่าสิเอาเปรียบ อย่าคิดแต่ว่าตัวเองฉลาด พลาดมามันสิเอาคืนยากเด้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาพูดถึงแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องการจดทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็ว่ายังบ่ทันแต่งเลย จดแล้วบ่ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่าอนาคตต้องจ้างหย่าอีกเด้ ขนาดแต่งก็ยังจ้างแต่ง ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ของทางชาวเน็ต FC ไม่ว่าจะเป็นทางเพจดัง เขามาเว้าถึงเรื่องดังกล่าว แล้วพี่น้องล่ะ พี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นยังไงในการจดทะเบียนของทางคุณแพรวพราวกับทางพระเอก กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า